เอาละครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับกับตู้กาชา rerun จากซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะจะเป็นการ rerun ครั้งแรกเลยของ 3 คนนี้ครับแชทโยริจิแล้วก็กันจูนะครับแน่นอนว่า 3 คนนี้ยังถือว่าเป็นตัวละครใหม่อยู่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของหน้าที่ยังเป็นตัวละครระดับ top ของเกมอยู่นะครับสามารถช่วยแบกได้จริงณปัจจุบันเลยนะครับโดยระยะเวลาของตู้นี้เนี่ยจะเริ่มในวันนี้ครับวันที่ 20 มกราคมบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 28 มกราคมก่อนบ่าย 2 โมงนะครับคลิปวิดีโอนี้ลงเนี่ยตู้น่าจะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมน่าจะลงช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 โมงของวันที่ 20 มกรานะครับก็แน่นอนถ้าเกิดดูจากระยะเวลาเนี่ยผมมองว่าเราอาจจะไม่ทันตู้กาชาท้ายเดือนนะครับผมคาดการณ์ว่าประกาศตู้กาชาท้ายเดือนเนี่ยจะประกาศวันที่ 28 บ่าย 2 โมงพอดีนะครับเท่ากับว่าตู้นี้ไปตู้ใหม่ประกาศอีกทีถ้าเกิดคุณจะรออาจจะไม่ทันนะครับก็ลองคำนวณก่อนดูแล้วกันนะว่าจะเปิดตู้นี้หรือจะเปิดตู้ใหม่นะเพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากที่เราจะไม่เห็นตู้ใหม่ท้ายเดือนก่อนนะครับในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับ rate ปกติทั่วไปเลยก็คืออัตราการได้ 5 ดาวอยู่ที่ 5% ครับหลุด rate 1.5 ไฮไลท์ 4.5 นะครับ step ที่ 25 เนี่ยจะการันตีตั๋วที่สามารถเอาไปเลือกตัวละครใหม่ได้ก็คือเลือกยูริจิแชทกันจูคุณเลือกได้เลยแล้วก็การันตี 5 ดาวแบบไฮไลท์ทุกๆ step ที่ 5 จนถึง 20 นะครับในส่วนของภาพรวมตัวละครนะครับมีทั้งหมด 9 ตัวละครในตู้นะเอาจริงๆก็ ผมมองว่าพวกตัวละครรองเนี่ยมันเป็นเกรดรองแต่ถ้าคุณจะเอามาแบกคอนเทนต์ใหญ่คอนเทนต์หลักแบบตีกิวในแม่ผมมองว่าไม่ไหวแล้วนะครับมีตัวละครที่เข้าท่าสุดคือนิมยะคนเดียวนะแต่พูดตามตรงคือนิมยะณปัจจุบันเนี่ยก็แบกตีกิว Nightmare ไม่ไหวเพราะ Nightmare มีการเพิ่มบอส extra ถึง 4 wave ด้วยกันและเลือดเยอะมากๆครับนิมยะจะเป็นตัวละครที่ combo กับเพื่อนค่อนข้างยากเพราะเขาเนี่ยต้องเล่นกับทีมที่ไม่แปะสถานะผิดปกติเลยนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันแทบเป็นไปได้ยากมากนะเพราะว่าทุกทีมต้องแปะสถานะผิดปกติแปะสถานะผิดปกติทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติต่างๆแล้วเราเล่นง่ายขึ้นนะไอ้พวกเหน็บชาติดแช่แข็งอะไรพวกนี้นะครับหรือจะมี ability เสริมในการตีติดสถานะผิดปกติแรงขึ้นอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ว่านิมยะเนี่ยเขาต้องสู้กับศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติเลยมาเคลียร์คอนเทนต์ตีกิวระดับ Nightmare เนี่ยยากแล้วผมมองว่าไม่เหมาะแล้วในณปัจจุบันนะครับถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยยังได้อยู่แต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นพวกดัน Limit Breaker quest ผมมองว่าก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้อยู่เอาให้มันตรงโบนัสแล้วกันนะส่วนที่เหลือผมมองว่าตัวละครรองมากแล้วนะครับอย่างไอเซนเนี่ยเมื่อก่อนเรามองว่าเป็นตัวละครที่โคตรเทพเลยสำหรับสายโจมตีปกติเนาะซึ่งเอาจริงๆนะ damage แรงไหมแรงจริงครับแต่ว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างทำเยอะยุ่งยากครับ ก็ต้องได้ในเรื่องของ boost ATK ได้ในเรื่องของการเปิดเกรดนะ ซึ่งถ้าเกิดทำเงื่อนไขครบเนี่ย damage มันแรงแบบแรงมากจริง แต่ว่าระยะเวลาที่มันได้ damage จากเงื่อนไขต่างๆที่ไอเซนได้รับเนี่ยมันค่อนข้างสั้นครับ มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะ แล้วก็บวกกับดวงอีกว่าจะได้ติดเงื่อนไข boost ATK อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับเลย damage นะมันค่อนข้างสวิงนะเป็นตัวละครที่แบกไม่ไหวในยุคนี้ครับตกยุคเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกไอเซนนะคือตกแทบหมดเลยยูฮาบัตก็ PVP ตกไปแล้วครับ ตก PVP นานแล้วไม่ได้เป็น meta อะไรแล้วนะครับอิโนเอะเอาจริงๆก็ไม่ใช่ตัวละคร meta นะ แต่ที่เราเห็นกันใช้เยอะๆเนี่ยเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมาบ่อยครับ แล้วหลายๆคนเนี่ยมีในคัมภีร์ที่สูงนะ4ทับ5 5ทับ5อะไรพวกนี้เอาไปยืนถึกได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะหวังผลพวกตัวละคร PVP เก่งๆ มันต้องเป็น tier แบบแชทครับถ้าเกิดคุณอยากแบบเก่งๆ แรงๆ เทพๆ เพราะว่าตัวละครแบบพวกแชทเนี่ยมันเป็นตัวละคร PVP ยุคสมัยใหม่ มันมี ability ที่รองรับใน PVP มากกว่านะอินุเอะกับเลนจิเนี่ยเขาเลยตก meta PVP เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นแค่ตัวละครรองนะครับที่สามารถใช้ได้จริงนะครับแต่คัมภีร์คุณต้องสูงระดับหนึ่งนะเอามาถึกไม่ได้เอามาตีนะครับเพราะว่า 2 คนนี้ถ้าเกิดจะมาตีเทียบกับตัวละครยุคใหม่ สู้ไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องเน้นถึกไว้ก่อนนะ อันนี้ผมรวบทั้งเลนจิแล้วก็อินุเอะเลยนะครับ ส่วนมัตสึมาโต้นี่คือเป็นสาย skill ที่ด้อยไปเลยในยุคนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของ damage ถามว่ามีไหมพอมีระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเจอ gameplay เข้าไปนะ gameplay มันไม่ได้เล่นลื่นขนาดนั้น สมัยก่อนเนี่ยต่อให้ gameplay มันติดขัด แต่ว่าศัตรูเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนี้มันก็พอได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มเลือดศัตรูมาเยอะ มีการบวกความแข็งแกร่งของศัตรูเข้ามานะครับตัวของมาซึโมโตะเนี่ย gameplay มันไม่ดีพอที่จะเคลียร์ศัตรูง่ายๆ บางทีมันทำให้การเล่นติดขัดแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาซึโมโตะผมมองว่าไม่ไหวเหมือนกันในการ เคลียร์คอนเทนต์ยุคปัจจุบันนี้นะครับพวกตี guild พวก Limit Breaker quest เนี่ยยากระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์รองๆแบบตี guild very hard ลงไปแล้วเนี่ยผมว่ายังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยผมอยากให้โฟกัสที่ตัวละครใหม่ซะมากกว่าไอ้พวกตัวละครรองเนี่ยเราแค่เข้าใจว่ามันไปทำอะไรได้ก็พอนะเผื่อไปช่วยเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆที่เป็นคอนเทนต์รองๆนะครับอาจจะเอาเป็นแบบคอนเทนต์เสริมอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ที่อยากให้โฟกัสคือตัวละครหลักแชทเนี่ยเป็น PVP ที่สามารถใช้งานได้จริงในณปัจจุบันนะผมมองว่าเป็น1ใน3สล็อตที่ดีเลยสำหรับแชทนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอิชิดะอยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจแชทก็ได้นะครับแชทสู้อิชิดะได้ไหมผมมองว่าสู้ได้นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับปัญหาของแชทเลยคือจะได้ไปต่อยอิชิดะหรือเปล่านะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย AI เราหลอนเนาะกว่าเราจะเดินไปต่อยเราเจออิชิดะยิงตายก่อนก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดได้ต่อยผมบอกเลยว่าสามารถฝังอิชิดะได้เลยนะเพราะว่าตัวของแชทเขาต่อยแรงมากต่อยอิชิดะแบบเก็บได้อยู่เลยนะครับแต่ ตามที่บอกนะคุณต้องได้ต่อยนะครับถ้าไม่ได้ต่อยมีโอกาสที่จะลงไปล่วงสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ซีเรียสเรื่อง PVP นะแบบมีอิคาคุอยู่แล้วมีอิชิดะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสนใจแชทก็ได้ครับแล้วก็ตามที่ผมเคยบอกไปหลายรอบว่าคอนเทนต์ PVP เนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญระดับหนึ่งนะครับมันได้พวกอุปกรณ์ของมันได้พวกโควต้าไปลงพวกนั้นพวกกันเนาะซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยผมอยากให้โฟกัส PVP ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุณมองว่า PVP ของคุณเนี่ยคุณอยู่ในลีกที่โอเคแล้วลีกระดับ 3 เป็นต้นไประดับ 3 รองหัวหน้าอะไรพวกเนี้ยมันยืนได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดหาแชทก็ได้นะครับเพราะว่าแชทหลักๆใช้งานใน PVP คุณจะเอาไปเป็น option เสริมช่วยในการตีกิลก็ไม่ได้ work ขนาดนั้น ถ้าเกิดเป็นตีกิลระดับต่ำนะพวก very hard อะไรพวกเนี้ยยังโอเคได้อยู่ แต่ถ้าเกิดจะหวังว่ามาตีระดับสูง แน่นอนว่าไม่ตอบโจทย์นะครับ และส่วน 2 คนที่เหลือนะครับจะเป็น 2 ตัวละครหลักที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสในตู้นี้เลยนะครับคือถ้าเกิดได้ครบ 2 คนหยุดเลยก็ได้ไม่ต้องเปิดตู้นี้อีกเลยก็ได้กันจูเป็นสายโจมตีปกติระยะประชิดครับเอาไว้ช่วยในการตีกิลเป็นหลัก และข้อดีของกันจูคือ เป็นตัวละครสายโจมตีปกติที่ support เยอะมากครับอย่างแรกเลยคือตัวของกันจูเนี่ยมี skill 2 และ skill 3 ในการช่วย buff ทีมนะครับมันใช้งานได้ดีมากทั้ง 2 ทั้ง 3 มันแหลกนะเป็น skill basic ในการช่วย buff เลยคือของดีมากๆ และรวมไปถึงตัวกันจูเนี่ยมี ability buff ทีมที่ดีด้วยครับนะ buff ทั้งโจมตีปกติ buff ทั้งความแรง skill ครับ buff 2อย่างด้วยกันเลย ขอแค่มีกันจูอยู่ในทีม buff ความแรง skill buff ความแรงโจมตีปกตินะครับให้ทุกคนในปาร์ตี้นะแล้วก็กันจูเนี่ยยังมีในส่วนของ EX skill ที่เอาไว้ sup ด้วยเผื่อเพื่อนๆเอากันจูไปใช้เป็นในกรณีของลิงก์นะครับคือทั้งทีมเนี่ยบวกความแรงโจมตีปกติเข้าไปอีกด้วยนะครับคือกันจูเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ช่วย sup ทีมได้เยอะจริงๆนะครับตามที่บอกจะเป็นรูปแบบลิงก์จะเป็นในรูปแบบฮีโร่เอาไปเล่นก็ buff ได้ดีนะครับเพราะว่า skill 2 skill 3 ช่วยในการ buff ทั้งทีมแถมยังมี ability ช่วย buff ทีมอีกด้วยนะผมมองว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ครับเอาไปช่วยตีกิลยมทูตระยะประชิดก็ดีเป็นตัวละครที่มี damage ช่วยในการตีกิลได้นะหรือจะเอาไปช่วย sup ในเผ่าต่างๆก็ได้ ส่วนยูริจินี่คือตัวละครแบกในการตีกิลไร้สังกัดระยะประชิดเลย ต้องพูดแบบนี้ดีกว่าคือตัวยูริจิเนี่ยช่วยแบกคอนเทนต์ในการตีไร้สังกัดระยะประชิดหมดครับจะเป็นตีกิลหรือว่าลง Limit Breaker Quest ยูริจิก็ช่วยแบกนะต่อให้เงื่อนไขไม่ต้องเต็มร้อยผมมองว่ายูริจิก็ได้ในการลง Limit Breaker Quest ตัวของนางเนี่ยเก่งจริงๆสำหรับยูริจิในเวอร์ชันนี้ครับ EX Skill ก็ดีด้วยมีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินบวกความลงความแรงอะไรพวกนี้นะครับภาพรวม ability เป็นตัวละครชั้นนำในเรื่องของความแรงในการช่วยแบกอยู่แล้วสำหรับยูริจินะเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยผมอยากให้โฟกัสหลักๆคือ 2 คนก็คือกันจูกับยูริจิส่วนแชทก็แล้วแต่กรณีของเพื่อนๆว่าต้องการตัวละคร PVP หรือเปล่านะครับแต่การมีกันจูกับยูริจิผมบอกได้เลยว่าชีวิตคุณสบายขึ้นแน่นอนนะใครที่จะเปิดก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะโดยส่วนตัวผมอาจจะหยอดเล่นๆสัก150หากันจูเพราะว่าผมไม่มีกันจูนะครับคือการตีกิลยมทูตระยะประชิดของผมเนี่ยมันก็ผ่านอยู่แล้วแล้วก็ตัวละคร support ผมมีทางเลือกค่อนข้างหลากหลายนะก็เลย อาจจะไม่ได้โฟกัสกันจูมากนะถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ตามสภาพครับเราก็ต้องรู้จักยอมแพ้นะไม่ใช่แบบไปกดจนหมดตัวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเปิดตู้ต่อไปนะครับก็วางแผนกันดีๆเนาะก่อนจากกันผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องวิดีโอผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะดูรีวิวเพิ่มเติมสำหรับ3คนนี้นะครับก็กดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับจะมีหัวข้อรวมรีวิวตัวละครจากสงครามเลือดพันปีอยู่นะครับก็กดเข้าไปดูก็ได้เลยนะครับหรือจะไปหาในช่องก็ได้นะกดพิมพ์ไปเนี่ยรีวิวยูรุจิรีวิวกันจูแชทอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ตามด้วยชื่อช่องก็น่าจะขึ้นเช่นกันนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ